พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมว่าที่ร้อยตรีธนิพนธ์ สปักษา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ และทีมทนายความนะครับ ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามนะผมเพื่อนๆแฟนเพจใน Facebook นะครับ ที่ได้สอบถามกันเข้ามานะครับผม โดยเพื่อนท่านนี้นะครับ ได้สอบถามเข้ามาในทำนองว่า นะครับ ดิฉันเนี่ยอยู่กินกับ สามีนะผมชาวนอร์เวย์นะครับ ตอนแรกเขาก็ดีนะครับ ก็เลยปล่อยปละให้ท้องไปนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ดีแล้วนะครับ คลอดลูกชายได้5 เดือนแล้วนะครับ เราทั้งสองคนเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกัน แต่ในใบเกิดมีลูกนะครับ มีใบเกิดลูกนะฮะมีชื่อเขาเนี่ยเป็นพ่อนะครับ ต่อมาตอนนี้เนี่ยได้แยกทางกันนะครับ ผมลูกอยู่กับดิฉันนะครับ จึงอยากทราบว่านะครับผมดิฉันเนี่ยจะสามารถเรียกร้องค่าเลี้ยงดูจากสามีชาวนอร์เวย์คนดังกล่าวได้หรือไม่นะครับผม และต้องเตรียมตัวอะไรยังไงนะครับผม นะ จากคำถามเนี่ยครับผมก็ขออนุญาตตอบไปนะครับผม เกี่ยวกับทางกฎหมายกันเนาะนะครับ เนื่องจากว่านะครับ สามีของท่านนี้นะครับ และบุตรนะครับ ไม่ได้เป็นบิดานะครับ และบุตรกันตามกฎหมายนะครับผม นะครับ การที่นะครับท่านจะเรียกร้องเอาค่าอุปการะเลี้ยงดูได้นะครับ ต้องปรากฏว่าสามีนะฮะจะต้องจดทะเบียนรับรองบุตรนะครับ ของบุตรเด็กคนนั้นเสียก่อนนะครับผมหรือว่านะฮะท่านเนี่ยได้มีการนะครับ ยินยอมให้กับทางสามีเนี่ยเป็นบิดาโดยชอบด้วยกฎหมายเสียก่อนนะครับผม จึงจะสามารถเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร นะครับ ดังกล่าวได้นะครับผม ถ้าไม่มีการทำการดังกล่าวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ดำเนินการเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูได้เลยนะครับผมดังนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำว่าให้ท่านเนี่ยไปปรึกษากับทนาย เพื่อที่จะดำเนินการฟ้องขอรับรองบุตรนะครับ แล้วก็ฟ้องขอเรียกร้องค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรต่อไปนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการตอบคำถามของแฟนเพจท่านนี้นะครับ ท่านใดที่มีคำถามก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ ผมทางแฟนเพจหรือจะโทรมาหาทนายโดยตรงได้เลยนะครับผม ทางเรายินดีช่วยเหลือทุกท่านครับ ส่วนในครั้งหน้านะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น ผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หากใครคิดว่านะครับ เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe กันด้วย ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ